ท่านผู้ชมครับข้อมูลชุดนี้ที่ผมย้ำว่าเป็นการนำเสนอตามกฎหมายตามระเบียบและตามอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับหรืออย.นะปรากฏว่าเมื่อช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาอย.เผยแพร่ผลการตรวจสอบทดสอบผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดแบบนี้ครับ นี่ครับด้วยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับได้เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาดมผสมสมุนไพรตาหงไทยสูตรสอง เลขทะเบียนที่ จี สามศูนย์เก้าทับหกสอง จากสถานที่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหงไทยพาณิชย์ส่งตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการณกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ รายงานผลการตรวจวิเคราะห์ปรากฏว่า ปรากฏว่าเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรผิดมาตรฐานในการรายงานการทดสอบการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์นะครับ Total Aerobic Microbial Count Total Combined Yeast and Mold Count และ Clostridium เอส พี พี เนี่ยตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องเกณฑ์มาตรฐานค่าความบริสุทธิ์หรือคุณลักษณะอื่นอันมีความสำคัญต่อคุณภาพสำหรับ ตำรับผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ขึ้นทะเบียนแจ้งรายละเอียดหรือจดแจ้งปี สองห้าหกสี่ ดังนั้น เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค จึงเห็นควรประกาศผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้ประชาชนทราบนะครับฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หกสิบห้าวงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติสมุนไพรปี สองห้าหกสอง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจึงประกาศผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ สมุนไพรให้ประชาชนทราบก็คือนี่แหละครับ นี่ฮะ เป็น หงไทยสูตรสองนะครับ รุ่นการผลิตคือ ศูนย์ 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 สาม สาม สอง วันที่ผลิต ศูนย์ เก้าทับเดือนสิบเอ่อ เก้าเดือน สิบสองทับสองพันยี่สิบสี่ วันสิ้นอายุคือวันที่แปดเดือน สิบสองทับสองพันยี่สิบเจ็ด ผิดมาตรฐานในการรายงานทดสอบการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์นะ โอ้โหเดี๋ยวรอดูอ่ะเดี๋ยวรอดูทาง ต้นสังกัดนะครับออกมาปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างไรนะตอนนี้นะอันนี้ย้ำว่าเป็นการรายงานให้ทราบตามกฎหมาย เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคจากอย.นะครับ